อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน้า เจ็ดสิบเก้า นะคะ อืม อ่าเหมือนในหนังสือนักเรียนเลยอ่าเปิดหน้า เจ็ดสิบเก้า ลูก เรื่องการลบจำนวนหลายหลักที่มีการกระจายนะคะครูอธิบายไม่นานเพราะว่านักเรียนเคยเรียนแล้ว ในหลักพันตอนป สาม แล้วก็หลักหมื่นใช่ไหมอันนี้มันแค่หลักล้านกับหลักแสนนะคะ เราก็เหมือนเดิมจะลบในหลักหน่วยก่อน เรียนดูสื่อนี่นะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเป็นการยืมลดไปทีทีละเรื่อยๆนะคะ อ่าดูตัวอย่างตรงนี้ โจทย์ให้มาหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันใช่ไหมคะ แล้วก็สามแสนเก้าพันเก้าหมื่นโทษค่ะแปดร้อยแปดพันนะคะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะ เรียนดูตัวแดงนะ หลักสิบศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์หลักร้อยศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์หลักพัน นะคะเป็นหนึ่งแต่มันน้อยกว่าแปดใช่ไหมลูก แล้วก็กระจายหลักหมื่นมาเป็นหนึ่งหมื่นคือหนึ่งคือสิบพันนั่นเอง รวมกันเป็นสิบพันก็เป็นสิบเอ็ดพันก็คือเอาสิบเอ็ดน่ะลบแปดถึงจะได้สามนะคะ ก็คือยืมมาหนึ่งก็ได้สิบเอ็ด ต่อมาหลักหมื่น หลักหมื่นเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะเรายืมมาแล้วตัดก็เป็นหนึ่งเหมือนเดิม เติมเป็นสิบเอ็ดก็คือสิบหมื่นรวมกันหนึ่งหมื่นเป็นสิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดลบเก้าก็จะได้สองนะคะ ต่อมาหลักแสน หลักแสนเหลือสี่ สี่ลบสามได้อยู่แล้ว เพราะสี่มากกว่าก็เหลือหนึ่งนะคะ หลักล้านมีอยู่หนึ่งอ่ะชักลงมานะคะ การรับการลบเนี่ยทำได้โดยการนำจำนวนในหลักเดียวกันเนี่ยมาลบกันนะคะ ถ้าตัวตั้งในหลักใดน้อยกว่าตัวลบก็จะกระจายไปหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็มารวมกันแล้วก็ตัวตั้งเนี่ยแล้วถึงจะลบกันได้นะคะ อ่าต่อไปเปิดในหน้าแปดสิบเลย วันนี้ทำหน้าเดียวนะคะ หน้าแปดสิบหน้าเดียว เพราะเดี๋ยวครูแอนจะ ขอเก็บคะแนนนิดนึง แบบทดสอบย่อยนิดนึง เปิดหน้าแปดสิบเลยลูก หน้าแปดสิบให้นักเรียนเติมผลลบต่อไปนี้นะคะ อ่าทีนี้เรียนดู ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กับ สองพันสามร้อยแปดสิบหก หนึ่งลบหกได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้ ไม่ได้ทำยังไง ยืมใช่ไหมลูก อ่าลองทำซิ ก็จะเป็นห้าใช่ไหมนั้นก็เป็นสิบเท่าไหร่ยืมเจ็ดมาเป็นเท่าไหร่คะ
หกครับ
เป็นอ่า
หกค่ะ
ใช่เป็นก็คือเอาแปดนับต่อไปที่เรายืมเหลือเท่าไหร่คะเหลือแปดถูกไหมคะอันนี้เก้ายืมมาแล้วลบไปหนึ่งเหลือห้าทีนี้ห้าลบสองได้ห้าลบสองเหลือสามข้อหนึ่งตอบเท่าไหร่ลูกสามพันห้าร้อยแปดสิบห้าหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าโอเคเขียนลงไปสามพันห้าร้อยแปดสิบห้าอ่าต่อไปข้อที่สอง เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดกับสี่หมื่นห้าพันเจ็ดสิบแปด หนึ่งลบแปดไม่ได้เป็นเท่าไหร่คะอ่าเหลือห้านะห้าหกเหลือห้าห้าลบสี่เหลือห้าแล้วก็เจ็ดลบห้าเหลือสองต่อไปเก้าลบสี่ก็เหลือห้าอ่ะข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูกข้อสอง
ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย
ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ
อ่าโอเคไม่ใครมีปัญหาหรือเปล่าอ่าห้าหมื่นสองพันอ่าต่อไปข้อที่สาม
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าครับ
อ่าเก่งมากเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าเมื่อกี้ใครตอบไปเอารายชื่อมาแล้วเร็วจะให้คะแนน ใครลูกเมื่อกี้เร็ว ห้องอะไรบอกแควนด้วยแควนอะไรชื่อมาแล้ว อ่าไม่ตอบไม่ได้ไม่ได้บวกหนึ่งนะ ข้อสามใครตอบลูกเมื่อกี้
คุณค่ะคุณ
เออ ก็บอกสิคะ อ่าแควนติ๊กให้แล้วนะหนึ่งคะแนน อ่าต่อไปข้อสี่มีคนอยากตอบไหม ข้อสี่ง่ายนะ
เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าค่ะ
ข้อสี่หกหมื่นเหรอ
เจ็ดหมื่นค่ะ
ใช่เจ็ดหมื่นเพราะมันโดนยืมลูกเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า
อ่าใครตอบใครตอบ
ปกป้องครับ
โอเค ปกป้องเปิดไปหนึ่งนะ ห้องสี่ทับสองอ่าโอเค ปกป้องหนึ่งโอ้ยมีแต่ห้องสองแล้วเนี่ยสองคะแนนละอ่าข้อห้ามีไหมเร็วเดี๋ยวเราทำแบบทดสอบกันอีกเร็วเดี๋ยวไม่ทันนะลูก
ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเอ็ดค่ะ
ต่อไปข้อที่หก
สามแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าค่ะ
ขิงเหรอ ใครลูก
ใช่ค่ะ
โอเค
ขิงค่ะ
โอเคค่ะ
ห้าล้านห้าแสนสี่หมื่น
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
หกร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ห้าล้านห้าแสน
ห้าล้านห้าแสน
ห้าล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเจ็ดพัน
โอ้โหลุมตอบให้คะแนนใครดีเนี่ย ไม่มีห้องหนึ่งตอบเลยนะ ครูแอนขาดใครไปเปล่าเมื่อกี้ปกป้องจ๊ะจ๋าขิงคุณ แล้วใครอีกคนนะ
นัดครับ
นัดข้อไหนลูกเมื่อกี้
ข้อที่เจ็ดครับ
ผมยังไม่ได้ตอบครับ ผมยังไม่ได้ตอบครับ
เออข้อหกใครตอบ
ข้อเจ็ดหนูก็ตอบค่ะ
ไม่ชื่อครบไหมปกป้องขิงจ๊ะจ๋าคุณ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวครูแอนตกหล่นไม่ใช่หรอก อ่ะต่อไปข้อแปด ข้อแปดเร็ว เดี๋ยวทำแบบทดสอบไม่ทัน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ห้าล้านสี่แสนหกหมื่น
ห้าล้าน
หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน
พัน
ไม่รู้ ข้อนี้ยากมากเลยกูไม่ทำเลย
อ่าผู้หญิงผู้ชายเมื่อกี้เสียงใครลูก
ไม่ใช่
เมื่อกี้บันทิตาค่ะ
เก้าหกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง
กับ กับผู้ชายเมื่อกี้ใครแควนให้ด้วย
ผมครับ ลืมปิดไมค์
บันทิตากับใครลูกเมื่อกี้เสียงผู้ชาย
ผมครับ
ใครอ่ะ
ดีเทลครับ
ดีเทลโอเค
เพื่อนคะตอบข้อต่อไปเลยไหมครับ
อ่ะใครจะตอบลูกบอกชื่อเลยข้อเก้า
สามล้าน
อิดไนท์ครับ
ไนท์นะอ่ะไนท์
สามล้านแปดแสนเก้าสิบแปดค่ะ
สามล้านแปดแสนเก้าสิบแปดครับ
อ่ะไนท์กับใครสิรินทิพย์เหรอ
หนูค่ะ
สาม
ใช่ไหม
ล้านแปด
สุดารัตน์ค่ะ
สุดารัตน์กับไนท์นะ เขียนก่อน อ่าโอเค เดี๋ยวแควนขอแค่ข้อเก้าก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทัน โอเคไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วเอาสมุดขึ้นมาเลย เดี๋ยวแควนให้ทำใบงาน นี่เห็นกระดานป่ะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
วันที่เขียนด้านบนนะลูก ขยายใหญ่ได้ไหมแบบนี้
เขียนวันที่เสร็จแล้วครับ
อ่าหนูเขียนเลยว่าแบบแบบทดสอบหลังเรียน ชื่อเลขที่อย่างงี้ไม่ต้อง
ครูแอนครับ ต้องเขียนคำว่าหนึ่งคะแนนด้วยไหมครับ
เขียนลูก
โอเคครับ
ครูแอนคะไอ้ตรงที่เราต้องตอบต้องขีดเส้นใต้เหมือนครูแอนไหมคะ
อ๋ออันนั้นขีดเส้นจบลูกขีดเส้นจบ
อ๋อค่ะ
หนูก็เนี่ยอีกบรรทัดหนึ่งแป๊บหนึ่ง อีกบรรทัดหนึ่งหนูก็อย่างนี้เลย อ๋อแปลว่าครูแอนลืมคำว่าตอบอะสิ
ครับได้เท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ครูแอนลืมคำว่าตอบลูก โอเคขอบคุณมาก
ไม่ใช่หน้าเขียนใส่สมุด
ใช่ครูแอนลืมคำว่าตอบ
ตัดคำว่าให้ออกเหรอ
ต้องเพิ่ม
เพิ่มให้ใช่ไหมครับ
มีใครเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ยังครับ มองมันตัวเล็กครับ
แล้วค่ะ
เหลืออีกห้าทีเรียนไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยเฉลยวันพุธหน้าเนาะ กับคณิตคิดเร็วโอเคไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยววันพุธแควมาเฉลยพร้อมกับคณิตคิดเร็ว โอเคนะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เหลือเวลาสี่นาที